โอ้โห ต้องวันนี้ต้องพูดกันแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลนี่บริหารงานได้แย่มากนะครับ โอ้โห ตลาดหุ้นตลาดเงินนี่ ร่วงกันละนาวเลยครับ เหลือพันสองกว่านะครับ จากลุงตู่นะครับพันหกพันเจ็ดพันแปดนี่บ่นกันนะครับ ชาวนาครับออกมาแล้วครับนะครับ ไปดูได้เลยนะครับพิษณุโลกนะครับ มาแล้วครับชาวนา โอ้โห ราคาขายนี่แทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เฉียดต้นทุนเลยนะครับ โอ้โห ทุกวันนี้นะครับ พิจารณาตัวเองได้แล้วครับ อย่าไปฝืนเลยครับ รัฐบาลครับ อยู่ไม่ได้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านไปนะครับ ขายพงขายพักมันไปเลยนะครับ โอ้โห อย่างนี้ประชาชนตายครับ จริงๆ ตายจริงๆ
เศรษฐกิจแย่คนด่าทั้งประเทศแล้วออกไปออกไปนะครับโอ้โห ตลาดหุ้นก็ร่วงนะตลาดชาวนาก็เหลือตอนนี้เกวียนละ หกพัน แล้วตอนแรก เจ็ดพัน พอใกล้หน้าเกี่ยวข้าวเหลือ หกพัน โอ้โห เออนะครับอย่าอยู่เลยออกไปซะ นะ ไม่อยู่นะอยู่ไปก็ไล่บอยนะครับอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะออกไปเถอะรัฐบาลชุดนี้ เออนะครับอย่าอยู่เลยออกไปออกไปนะ เออ นะครับนี่ประชาชนก็ไล่กันทั้งแผ่นดินแล้วตอนเนี้ยนะชาวนาก็ลงออกมาขับไล่บนถนนแล้ว นะ เออนี่ขนาดชาวนาเขาเลือกเพื่อไทยนะเนี่ยนะ เออ นะครับชาวนาอ่างทองอยุธยานะ อืมนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเดือดร้อนหนัก แก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรไม่ได้สักอย่าง เออ นะครับเออ นะหัดพิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับออกไปเถอะให้ให้เสี่ยหนูบริหารเถอะ นะ เออถึงแม้ว่าออกไปเดี๋ยวเขาก็ได้กลับมาเหมือนเดิมแหละไอ้มินว่านะครับ นะก็ให้เขาอยู่ไปอย่างเงี้ยแหละให้เศรษฐกิจมันแย่หนักๆแย่แบบแย่สุดๆไปเลยไม่ต้องไปรีบไล่เขาหรอก นะครับ ใช่ไหม เออให้แบบแย่หนักๆจนแบบว่ามันถึงขั้นวิกฤตอะนะตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหค้าขายก็เงียบเหงากันทั้งทั้งแผ่นดินแล้วตอนเนี้ย นะร้านอะไรนะงานวัด นะงานวัดงานเทศกาลประจำปีอะไรต่างๆตอนนี้ก็เรียกว่าเงียบเหงากันไปหมด เออ นะครับ นะเนี่ยประชาชนก็เริ่มก็เรียกว่าอะไรตาสว่างนะชาวนงชาวนาก็ตะโกนเรียกหาลุงเท่าไหร่ไหม เออนี่ขนาดลุงตู่อยู่เฉยๆยังไม่ทำอะไรเลยนะ ลุงตู่อยู่เฉยๆเป็นองคมนตรีนะครับคนยังคิดถึงอ่ะ คิดดูสินะนี่ถ้าอยู่อีกสี่ปีนะโอ้โหรับรองลุงตู่นี่กระแสคนมีแต่คนเรียกหาลุงตู่ นะครับกระแสลุงตู่จะกลับมาขนาดไหนอะนี่ขนาดอยู่แค่ปีเดียวนะ รัฐบาลชุดนี้ นะก็คือรัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็อยู่กันรวมผสมกันก็ปีกว่าแล้ว เออ ยังบริหารได้ห่วยแตกขนาดนี้แล้วถ้าบริหารกันสี่ปีจะห่วยแตกขนาดไหน เออคะแนนนิยมของลุงตู่ก็ยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบไล่นะปล่อยให้เขาอยู่ต่อไปก่อน ปล่อยให้เศรษฐกิจมันพังพินาศคามือมันก่อน คนจะไม่คนมันจะได้รู้จะได้เห็น นะไม่งั้นคนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอก นะครับ เออมันต้องเห็นโลงศพมันต้องตายคาโลงศพก่อนมันถึงจะร้องไห้ โอ้ไม่น่าเลือกมันเลยเพื่อไทยเอา ไปเลือกลุงตู่ดีกว่าอย่างเงี้ยนะ เออ นะครับ ไปพวกเสื้อแดงมันอวยต่อไปนะเดี๋ยวพวกเสื้อแดงก็จะโทษแต่ลุงตู่ลุงตู่อยู่นั่นแหละ นะครับ นี่แหละฮะเศรษฐกิจยุคอุ๊งอิ๊งนะมีกินมีใช้ <laughs> มีกินมีใช้เฉพาะครอบครัวมันนั่นแหละ นะครับส่วนประชาชนก็อดตายต่อไป เอ่ออด อดต่อไปเกวียนละหกพันโอ้จะบ้าตาย นะครับ นะข้าวเกวียนละหกพัน นะลงทุนไปก็เกวียนละห้าพันหกพันแล้ว โอ้ขาดทุนยับเยินนะตอนนี้ อ่ะโอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ